ทีนี้ไปตามนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีกันบ้างนะคะในวันนี้เนี่ยท่านนายกก็ไปรับฟังปัญหาพื้นที่ทับซ้อนของชาวจันทบุรีค่ะแล้วก็บอกว่าแหมเห็นประชาชนเนี่ยก็เหนื่อยไม่ได้นะคือหยุดเหนื่อยไม่ได้ต้องทำต่อค่ะแล้วก็รับปากที่จะทำตามสัญญาโครงสร้างพื้นฐานทำให้หมดพร้อมกับชวนประชาชนเนี่ยมาถ่ายภาพด้วยนะคะบอกว่าจะได้รู้ว่าเราเนี่ยร่วมเป็นร่วมตายไปด้วยกันค่ะ ไปดูบรรยากาศช่วงบ่ายนะคะเวลา สิบสามนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางถึงวัดโค้งสนามเป้าในตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะโดยเมื่อเดินทางถึงนายกรัฐมนตรีก็สักการะพระประธานในพระอุโบสถและนมัสการพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีจากนั้นนายกรัฐมนตรีรับฟังปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในเขตอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะจากประชาชน พร้อมกับกล่าวว่านายกเนี่ยไม่ได้ต้องการจะทำร้ายคนไร้ที่ดินอะไรนะแต่ว่าเราจะต้องดูข้อกฎหมายซึ่งต้องให้คณะกรรมการพิสูจน์และเราก็รู้ว่าที่ดินบ้านช่องสำคัญพอสมควรซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดยากท่านบอกอย่างนี้แต่ก็จะทำให้อยู่ในกรอบที่สามารถทำได้รับที่จะดำเนินการให้ดีและเร็วที่สุดค่ะผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยถือไมค์พูดเดินพบปะกับประชาชนสอบถามถึงสารทุกข์สุขดิบนะคะโดยบอกว่าที่ร้องเรียนกันในเรื่องของที่ดินทำกินเนี่ยนายกจะดูแลให้นะซึ่งวันนี้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่มาด้วยขณะเดียวกันค่ะทหารก็ช่วยกันดูแลพื้นที่ซึ่งเป็นในส่วนของกรมธนารักษ์จะไปขายใครก็ไม่ได้ให้ใครก็ไม่ได้มีหน้าที่ดูแลเพราะว่าเป็นที่ราชพัสดุค่ะ และระหว่างที่พูดนะคะนายกรัฐมนตรีถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างแรงเลยนะคะแล้วก็บอกว่าได้เห็นข้าราชการได้เห็นประชาชนก็เหนื่อยไม่ได้นายกขอรับปากอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะท่านนายกบอกว่าสัญญาว่าในฐานะที่อยู่มาหลายปีสิ่งแรกสำคัญคือ หนึ่ง นายกทำแล้วนึกออกหรือไม่ว่าทำอะไรให้ลองหาดูถนนหนทางรถไฟฟ้าโครงสร้างพื้นฐานนี่คือสิ่งที่ทำแล้ว สอง คือทำอยู่นะคะและสิ่งที่นายกกำลังทำอยู่คือสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จนั่นเขาเรียกว่าทำอยู่ค่ะ และสามคือทำต่อให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงโดยเฉพาะส่วนกลางส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นระดับจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านดีแล้วหรือยังต้องให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงโอกาสที่เท่าเทียมกัน นายกรัฐมนตรีบอกว่าพยายามจะสร้างโอกาสตรงนี้ให้ทุกคนเข้าถึงได้หมดไม่ได้ห้ามทำถนนรถไฟได้ใช้อย่างทั่วถึงถึงตรงไหนทำยังไม่เสร็จก็ทำต่อให้เสร็จ นายกรัฐมนตรีรับปากอยู่แล้วนะคะท่านบอกอะไรทำได้ทำให้หมดรักกันมากๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปด้วยกันนะคะท่านนายกก็เชิญชวนประชาชนที่มาต้อนรับท่านด้วยบอกว่าเราไปถ่ายรูปด้วยกันจะได้รู้ว่าเราร่วมเป็นร่วมตายไปด้วยกันเอาเอ่อเอาร่วมเป็นแล้วไม่เอาร่วมตายก็ได้นะท่านนายกก็บอกเออตอนแรกอาจจะพลั้งปากไปก่อนนะร่วมเป็นร่วมตายแต่เอ๊ะร่วมเป็นอย่างเดียวดีกว่าไม่เอาร่วมตายนะ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าท่านนายกก็เดินพบปะกับประชาชนแหละแล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างเป็นกันเองนะคะขณะที่ประชาชนเองเนี่ยก็ตะโกนนายกสู้สู้ลุงตู่สู้สู้ตลอดที่ท่านนายกเดินพูดไปเนี่ยนะคะอ่ะเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะคะสำหรับคอหวยค่ะพี่จิเพราะว่าอ่ะไปส่องทะเบียนนายกนะคะที่ใช้รถวันนี้ก็คือรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดทะเบียนกไก่ททหารหนึ่ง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 ค่ะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ